อีกไหมอีกไหมพ่อบ่
เอาไหมมาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา
เออโอ้ยเกือบไม่ได้กินนี่พ่ออีเมียเอ้ยพอพอยัง
ว่าจะได้กินไหมพอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วเนาะกันฉันสิไม่ได้กินเนาะ
โอ้ยจะได้กินข้าวไหมวันนี้น่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรีรีรีฟืนเนี่ยจังหน่อยรีไฟเนี่ยจังหน่อย
โอ้นี่ฉลองเตาแก๊สใหม่ใช่ไหม
โอ้เตาแก๊สใหม่นะคะเพิ่งได้รับบัตรมาเลยนะคะ
โอ้ไหนไหนไหนดูสิ
เดี๋ยวเห็นใหญ่
สดๆร้อนๆใช้งานนะคะ
โอ้นี
โอ
วันนี้ใช่ไหม
่เตาแก๊สใหม่โอ้สวยจัง
้ ไปบ้านนี้เขาก็อาบน้ำไปสวดมนต์มานี่
อ้าว
เอา
เอา
ผมยังไม่เสร็จ
โอ้ยลืมลืมโอ้ย่างเครื่องนึงบ่จ้ะ
โอ
ยังครึ่งนึง
โอ้ยนึกว่าตัดแล้ว
้
นี่อย่างเฮ็ดนี่อย่างกัน
แล้วเดี๋ยว
เตานี้ยกเลิกแล้วนะฮะเตาเตาสามเศร้านะฮะ
เอา
โอ้เตาสามเศร้ายกเลิกแล้วเหรอ
โอ้อันอันนั้นใช้อยู่แต่ย่ำย่ำบ่ฟ้าว
อ
เตาเตานี้เป็น
เออ
ืม
ไม้เหรอ
อันอันนี้ฟ้าวแม่
เป็นไม้โดนทิ้งโดนเท
โดนเทโดนเทแล้วเหรอ
โดนเท
สำสำหรับมื้อนี้ขอ
นี่นะคะเราก็
หน้าไปทาง
ใช้
ขอ
โน้น
เตานี้แทนแล้วนะฮะ
เข้ามาในสวนยางนะคะก็
นะคะ
จะมีช่างนะคะ
หันหัน
มีของ
ช่าง
หน้าไปนะ
ใหม่เท
หันหน้าไป
ยายสมรชาแนลนะคะ
ของเก่านะพี่น้องเด้อไทยบ้านนอกกันเด้อ
เนาะ เป็นการ
เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ
ตัดผมชายให้กับไทยบ้านนอก
อืม โอ้เป็น ประสบการณ์สี่หอยสามสิบห้าปีของพี่สมรในการตัดผมโอ้ยหูค่อยเจ้าจะยางเฮี้ยงไรโอ้ย โอ้โตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือหูไว้ค่อยอันนั้นน่ะเด้อ
เหลือไว้ย่างอยู่
บ่โอ้สียางหูค่อยตีว่าโถกันซั่นบ่เป็นหยังเฮาบ่มีข้าวแรงบ่มีอาหารกลับพอดีมื้อแรงนี่
โอเคโอเค
ย่างหูเนาะย่างหูหมูบ่
ปกติไปตัดผมนี่มันเป็นตรงนี้นะมันสิรับเอาแล้วนี่
อืม
เออไปตามมีแหงโอ้มีการซูนคีงค่อยด้วยเจ้าทำไมดึงหูค่อยแบบนี้
ก็จะค่อยลงค่อยลงในคอยนี่ก็ได้
เออเจ้าโอ้ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ดึงไปตามมีแหงเทพี่หมอน
เดี๋ยวนะ
คือมันเคิร์มมันนะค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่กินในด้านมาแล้วเหรอ
หืม
กินมีฝาลำมาแล้วเหรอ
นี่นะคะก็
อืมตายตาย
พี่สมรทำการตัดผมให้กับไทยบ้านนอก
โอ้สุดยอดเลยมาตรฐานพี่น้องเอ้ย
ทรงอะไรคะช่างคิดคิดทรงไว้ในใจแล้วบอก
เออปาโท
ลองทรงต่ำ
ซื้อซื้อทรงว่าอย่างไรกับพี่
ลอง
ลองทรงต่ำ
ลองทรงต่ำ
โอ้
ต่ำสไหนสิ
ต่ำแค่นี้แหละ
บ่โย่เว้ย
ทำไมไม่ไม่ตัดลองทรงสูงเหมือนช่างตั้มเนอะนะมือน่ะ
ถ้าทรงสูงยันเอาไม่แม่นเอาอยู่เนาะ
เพิ่นย่านหัวเพิ่น
ยันได้ปีนบันไดขึ้นอยู่เนาะ
เพิ่นย่านหัวเพิ่นเบิดผม
โอ้บ่แม่นน้ำมันหนึ่งค่อยแห้งแล้วบ่บาทนี่
เบิ่งหัวเข่า
เฮ็ดจังไดน้องบาทนี่
เบิ่งหัวเข่าก่อนพี่น้อง
หันหน้ามานี่ อันนี้ต้องใช้เก้าอี้หมุนนะคะ
โอ้ยังบ่ทันสุด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขออนุญาตหมุนเก้าอี้ก่อน
ปกติใช้เก้าอี้หมุนใช่ไหม
อ่า
เออ
เจ้าก็เอ็นลงหน่อยไหมพี่หมอนเอ็นจังหน่อยไหม
เอาเอ็ดเออ
เออพอดี
เนาะ เอาทุกบทบาทเลยนะ
เออ นะใส่ได้ไหมประมาณนี้พอบ่
โอเคค่ะ
หรือหรือหรือยังมานี้จังหน่อย
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
บ่อ๋อ
คุณอยาก
โอ้ยดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยมีสาวสวยๆมาตัดผมให้จักเทื่อครับผม มามื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ยสงสัยนอนบ่หลับแล้วมื้อแลงนี่
ถ้าเป็นกินผาลำมาด้วยใช่ไหมเลยนอนไม่
ตัดตัดสร้างผู้ชายบอก
โอ
หลับ้
เออแม่นกินอินทผลัมอินมากยังก็
อีจะอีจะพำ
มากยังเหรอ
อินทผลัม
อินอินทผลัมบ่โอ
อินทพัม
้ โอ้ได้การเลยน่ะ บางอินทผลัมมานั่งกับกินก็โอ้ยหวานพี่น้องแซ่บ กินก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆแบบนี้โอ้ยน่าสิติดใจเลยพี่น้องเลย
ให้กิน
จ้ำแจ่วหัวโปกเลยเนี่ยป๊าดโถ
จำเจียวหัวปู
บ่อยากอธิบายได้บ้านนี้
เป็นอย่างไรเนาะเจียวหัวโปก
พี่เขาก็มีมาหออันหอมเขาก็มีเนาะ
เนื้อแจ่วหัวโปกบอกเอามาพริกมาโยนลงขุกเลยนะกระเทียมยัดลงไปเลยแล้วเอาลงในขุกตำโคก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 เลยโยนเอานั้นลงไปบ้านนี้ปลาแดกตัวบักใหญ่นะโอ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่คือ
โอ้ยเป็นตามีแหงเลยพี่สมรเอามองเก่าอีกจังหน่อยเลยนะ
มันเป็นจังไหน
เดี๋ยวมันคักแล้วมองนะฮัน
มันคัก
ขนาดยังไม่ได้ปั่นหูนะนี่ปั่นหูนี่โอ้ยอย่าบอกไฟเซียวพี่น้อง อือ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 โอ้ย
คันอันคัน เอฟ ซี ฟังแต่เสียงก็สิเฮ็ดหยังเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยนอ ป้าติโต ประสบการณ์การตัดผมทั้ง barber ทั้งซาลอนแล้วก็แกนลอนนี่สามสิบหกปี ผมก็เสื้อแล้วบ้านี่ อันนี้ขนาดตัดยังหมดแล้วเลยนี่นะ โอ้ยเนาะ
รอแค่นี้ก็พอแล้วถ้ารอกว่านี้เดี๋ยวเขาจะวิ่งตาม
บ่โอ้ เอาละสำนี้กันพอแล้วละ ปกตินี่คิดจักบาทพี่หมอนค่าตัดผมนี่
ตัด
อุ้ย
เดี๋ยว
ที่บ้าน
มันเพิ่งสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
นาทีเนาะมันก็
น้ำหม้อหนึ่งค่อยแห้งเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
เอ้ยเอ้ย
ไม่โมบอก
โอเคแล้ว
เออไฟไม่หม้อนี่ไม่ได้ได้นี่
ไม่ได้กินข้าวได้บัดนี้ตัดผม หนึ่งข้าวพร้อมตัดผมพร้อม
ก็
เอาหนึ่งสองสามเอา
หน้าที่การงานก็หลายอันพี่น้องเอ้ย
เออเออ เออ
โอ้ยโย
อย่าให้
โอ้ย
เออ
เกือบไปเอาละพอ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 เดี๋ยวขออนุญาตปิดแก๊สก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีไม่เห็นเลย เอฟ ซี ฉันไม่เห็น
เอาปิดแก๊สพี่ไหนบ้านนี่ เป่าเอาสมองพี่ไหน
หมุนปึ๊บ
โอ้โอ้มันน็อกอัตโนมัติแต่ว่าอยู่ดีพึบขึ้นมาแล้วโอ้ยตกใจเลย โอ้ยกล้วยก็เบิดแล้วผมมีกล้วยกินแล้วบ้านนี้ว่าจะกินข้าวกับกล้วยจังหน่อย เอ้าสวัสดีครับป้าซอ
สวัสดีค่ะ
ไปว่าแม่นยาคูยางออกมาจากวัด
เอากะเพราไก่ไข่เดือนให้หน่อยครับ
เก็บแล้วค่
สุดสี
โอ้
ะ
สัน
โอ้ยบ่ได้กินแล้วจ้ะ
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าอีเดือนกับบ่มีเนาะ
เอาทรงยาคูเป็นยังไง บ่ไทยมันนอกเอาทรงยาคูเป็นยังไงเหมาะกับสีสุดเลยเด้
ครับ เออได้การนะเนาะ
ถ้า skinhead นะแม่ skinhead นะแม่
อืม
คีคีอนุลิฟนะแม่
โอ้ครับผม
มืดกระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าก็จะเอาอันนั้น
พอแล้ว มันมืด
เหมือนเหมือนของเหมือนของ
พอแล้ว พอแล้วมันมืด
จ่าเอ็มนะบ่ ไม่พี่มอน
อ้าวมีเตาแก๊สแล้วเหรอนี่
คือจุดจ้วเป็นตะยานได้หูไปขาดนี่
เอาเขาบอกว่าเอาแต่มองหันเอาเอาอีกเอาอีกว่าสั้น
บ่ โอ้
เตาแก๊สแล้วเหรอเนี่ย
ไก่ย่ำแต่มองเดียวนั่นแล้ว
ทำไมไม่ใส่ข้าวก่อน
ครับผม
มันมีกระติบใส่อยู่บ่
ทีแรกทีแรกผมกับคุณยายสมรครับนะ
ใส่กระติบได้มีกระติบอยู่บ่ให้ยายโซใส่ให้
เออบัดนี้เอิ้นดุกันละ
ตั้งแต่กระติบเพิ่น
คุณยายสมรยายสมรเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเรียกพี่ก็ได้เด้อว่าสละเออ
อ่า บ่ให้เรียกยายแล้วบ่
ผมก็เลยโอ้ยเนาะว่ะก็เลยถามเพิ่นว่า อายุเขาห่างกันหลายปานใด ของพี่มอนนี่หกสิบสี่บ่เออพี่
หกสิบสี่
อ่าพี่พี่คุณยายสมรนี่หกสิบสี่ วันนี้ไทยบ้านนอกเด้อกะ ห้าสิบสอง
โอ้
ห้าสิบสองมันห่างกันปานใดบัด กันซี กันซีเอิ้นว่าคุณยายผัดว่าแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าสำหรับเจ้าให้เอิ้นพี่เด้อเพิ่นว่า
สิบปีพอดีบ่เนาะ
สองปีน่ะ
ล่ะเออ เออผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่าพี่กับพี่ว่ะอืมก็เลยได้พี่สมรมานะ มันเท่าปัจจุบันนี้ล่ะ
สิบสองปีห่างกันน่ะ
ครับผม โอ้มีย่อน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 อีกเนาะแบตเตอรี่ยนนี่ โอ้ปกติทั่วไปน่ะตัดแต่ ไปนะอันนี้ย่อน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 อยู่โอ้จังหวะมีจังหวะ
ก็สัญญาณเป็นธรรมดา
เออสงสัยเป็นจังหวะเซิงเนาะบึงท่าเซิงผู้ไทยนะ เออโอ้ยเปิดเพียงไทยบ้านนอกเข้าไปน้ำนี่ได้การเราได้นี่
ตอนแรกก็ว่าเปิด
มันคือตัดแต่มองเก่าทั้งหน้าทั้งพี่บ่ได้ตัดบ่
มันเสร็จแล้ว
บ่
เล่มซื่อๆมันเสร็จหมดแล้ว
โอ้
เพราะว่ามันไม่มีไอ้ก็
โอ้มันยังบ่ฮอดแปดนาทีบ่
ถามเขาว่าเขาโทรฮอดแปดนาทียัง
เออ
ยัง
เดี๋ยวคือเอียงขึ้นเอียงขึ้นนั่นนี่ก็ได้
ของคุณพอลลี่กลับมา
ถึงแล้วนะ
ยังยังขาดอีก
สวยแล้ว
ยี่สิบเจ็ดวิ
โอ้ถ้าถ้านาทียังไม่ถึงก็ตัดทางหน้าแหกไปทางหลังเลย ให้มันครบแปดนาทีเออ
เสียสละอะไร
เออมันจะได้นั่นเพราะว่าเมิดมองตัด
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
ก็ พี่หมอน
ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอดีชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้า โมเมนต์ถ้ามันครบแปดนาทีแล้วมันจบก็จบแล้วโมเมนต์ลำไปเรื่อยๆลำไปเรื่อยสุดท้ายเลย
ผมมายังไม่ดิ
เออผมค่อยระเบิดโอ้ยเห็นอะไรเนี่ย
อ่าโอเค
ปลาตุ่ม
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
นะครับสำหรับฝีมือพี่หมอนนี่ก็โอ้ยนิ่งเลยพี่น้องไง
ก็เป็นการอ่า ยายสมรชาแนลนะคะก็ทำการตัดผมให้กับ
อืม เออ การตัดการยังก็โอ้ยได้การพี่น้อง
ไทยบ้านนอกเด้อนะคะนี่คือน้ำใจนะคะที่ตัดให้กับไทยบ้านนอกนะคะ
ประสบการณ์นี่สามสิบ สามสิบหกปี
ตัดให้ฟรีนะคะ
นะครับ ก็ตอนอยู่พุ่นก็เป็น
นี่นะคะก็ตัดที่สวนยางนะคะก็
barber กับซาลอนมันบอก
นี่นะคะก็
โอ้ย
มาอยู่นี่ผมก็เพิ่มแกลลอนเข้าเข้าไปอีกเออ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 
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวเราเป็นห่วงเพิ่น